ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกับช่อง Kanlayapha Madam อีกนะคะ ตอนนี้คุณนกก็พาทุกท่านนะคะ มาสำรวจป่าเห็ดนะคะ มาสำรวจป่านะคะ ตอนนี้คุณนกก็มาพาทุกท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี นะคะ ที่ชอบการผจญภัย ชอบการเข้าป่า มาดูธรรมชาตินะคะ ความสวยงามความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มาดูป่าเห็ดนะคะ ตอนนี้ก็พาทุกท่านนะคะ มาพบป่าเห็ดแห่งใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณนกจะเข้าไปสำรวจนะคะ พาทุกท่านพลัง เอฟ ซี ที่ชอบการผจญภัยนะคะ เราจะเข้าไปสำรวจป่าเห็ดด้วยกันเลยค่ะ เบื้องหลังนะคะ นี่ก็คือป่าเห็ดนะคะ ที่คุณนกจะเข้าไปสำรวจนะคะ จะมีเห็ดหรือเปล่านั้น ติดตามกันเลยค่ะ เฮ้ ไปสำรวจป่าเห็ดกันค่ะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยค่ะ ค่ะ เข้าป่าสำรวจเห็ด เราไปกันเลยคุณเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คุณนกก็อยู่ในป่านะคะ ป่าค่อนข้างรกนะคะ บอดี้การ์ดของคุณนกหายไปแล้วค่ะ คุณนกก็คงต้องถอยหลังกลับนะคะ เพราะว่าป่าค่อนข้างที่จะรกนะคะ คุณนกคงไม่เสี่ยงนะคะ ถ้าคืนเข้าไปคนเดียวนะคะ คุณนกต้องลงแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ เบื้องหลังนะคะป่าค่อนข้างที่จะรกทึบนะคะ ก็คงต้องถอยหลังแล้วล่ะค่ะ ไปต่อไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนี้อยู่คนเดียวค่ะ ถ้าคืนเข้าไปนะคะ ต้องลงแน่ๆเลยค่ะ ไม่เสี่ยงดีกว่าค่ะ ต้องออกแล้วนะคะ เพราะว่าป่านี้นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ เพราะว่าก็มีสัตว์นะคะ ซึ่งคุณนกก็ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วใช่ไหมคะว่าในป่านี้มีแอรีนั่นก็คือกวางใหญ่นะคะ ที่ ทำร้ายให้คนประเทศสวีเดน เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ส่วนสัตว์ที่ ทำร้ายพลเมืองของประเทศสวีเดน เสียชีวิตเป็นอันดับสองนั่นก็คือหมีนะคะ หมีถ้าหน้าเขา ผสมพันธุ์หรือเขา มีลูกน้อยนะคะ เขาก็จะดุมากๆเลยค่ะ คุณนกไม่เสี่ยงดีกว่า เขาออกไปข้างนอกนะคะ ไปรอบริการข้างนอกดีกว่าค่ะ อย่าเสี่ยงเลย ค่ะ ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เหนื่อย เพื่อนๆที่ดูคลิปของคุณนกนะคะ ก็คงจะ พากัน เป็นห่วงเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณนกใช้แว่นสายแว่นกันแดดช่วยนะคะ แสงแดดจ้า ค่ะ ตอนนี้คุณนกออกไปที่ถนนใหญ่นะคะ ไม่กล้าเสี่ยงแล้วค่ะเพราะอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าแอรีนี่เขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะ เร็วนะคะ เขาสามารถที่จะทำร้ายเราได้นะคะ แล้วก็หมีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเขามี ลูกอ่อนนะคะ เขาก็สามารถที่จะทำร้าย เราได้เช่นกันนะ อืม เป็นการผจญภัยในป่านะคะ โอเค ไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้ออกมาถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว เราบริการนะคะแล้วก็ เราก็จะไป สำรวจป่ากันแห่งใหม่ค่ะ ติดตามค่ะ เรากำลังเตรียมตัวไป ป่าเห็ดแห่งใหม่นะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะคุณเพื่อนๆคะตอนนี้คุณนกมาป่าแห่งใหม่นะคะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของคุณนกนะคะ มีแต่ป่าค่ะ ระหว่างที่เดินสำรวจอยู่นะคะ ก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักนะคะ คุณนกก็เลยต้องหยุดนะคะ เช็คต้องเช็คกัน ต้องเช็คว่าเสียงมาจากไหนนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้อยู่ในป่าคนเดียวค่ะ ต้องมองไปรอบๆนะ เดี๋ยวจะโพสให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ เสียงดังมาจากตรงนี้ค่ะเสียงกิ่งไม้หัก ป่าทั้งนั้นเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะโพสให้เพื่อนๆดูค่ะ ป่าล้อมรอบตัว ป่าล้อมรอบนะคะ ตัวคุณนกเลยค่ะ เสียงดังมาจากตรงนี้ค่ะ คุณนกยืนอยู่ ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นไหล่เขาลงไปนิดนึงนะคะ แต่คุณนกมองไม่เห็นนะคะ ได้ยินแต่เสียงกิ่งไม้หัก ก็เลยต้องเงียบอยู่นะคะ ต้องเช็คก้านะคะ ต้องเงียบที่สุดนะคะ เพื่อจะดูว่าเสียงมาจากไหน เพราะว่าอยู่คนเดียวค่ะ ก็ต้องกลัวเนาะ ไม่กลัวคนค่ะ แต่กลัวสัตว์ค่ะ กลัวแอรีนะคะ จะเข้ามาทำร้ายเรา กวางใหญ่นะคะ แล้วก็กลัวหมีด้วยนะคะ เพราะช่วงหน้านี้มันหมีมันก็จะมีลูกอ่อนค่ะเพื่อนๆ นกก็ต้องระวังค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างค่ะ เพราะว่าข้างบนมันเป็นโขดหินนะคะ เห็ดเขาจะไม่ชอบขึ้น บนโขดหินนะคะ เขาจะชอบขึ้นที่ราบลุ่มค่ะ ที่ให้ความชุ่มชื้นกับเขานะคะ ตอนนี้ก็สำรวจเห็ดอยู่ค่ะเพื่อนๆ จะเจอเห็ดหรือ หรือเปล่าเอ่ยสำรวจเห็ดนะคะ ไม่เจอเห็ดค่ะ เจอแต่แบลูกสีดำค่ะเพื่อนๆ แบลูกสีดำค่ะ แบลูกสีดำที่คนไทยชอบมาเก็บนะคะ ราคาก็จะแพงค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในป่าอีกแห่งหนึ่งนะคะ คุณนกก็จะคนล่ะ นั่นก็คือ จะหาเห็ดนะคะ จะหาเห็ดเหลืองป่านี้นะคะ ก็จะสำรวจเห็ดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้าป่าคนเดียว ตอนนี้อยู่ในป่าค่ะ แต่เป็นป่าที่ไม่น่ากลัวนะคะ และก็อยู่ใกล้ๆถนนนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ เราจะไปสำสำรวจเป็ดกัน เอ้ย สำรวจเห็ดกันเลยค่ะเพื่อนๆ สนุกมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็จะสำรวจเห็ดนะคะ หาเห็ดค่ะ หาเห็ดเจอแต่แบค่ะ แบลูกสีดำนะคะ แบลูกสีดำค่ะ ที่คนไทยมาเก็บนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนไทยมากมายเลยนะคะ มาเก็บกันใช้เวลาประมาณสามเดือนนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ ได้เงินกลับเมืองไทยประมาณหลายแสนบาทนะคะ บางคนเก็บเก่งนะคะ ได้ถึงสองแสนสามแสนบาทนะคะ ช่วงเวลาสามเดือนนะคะลูกแบร์สีดำค่ะเพื่อนๆดกมากๆเลยค่ะ แบร์ค่ะ โบแบร์ลูกสีดำค่ะค่ะ ตอนนี้คุณนกเหนื่อยเนาะ ขอนั่งพักผ่อนนะคะ แล้วระหว่างที่นั่งพักผ่อนนะ ก็จะพูดคุยกับพลัง เอฟ ซี นะคะ พลัง เอฟ ซี ของช่อง Kanlayapha Madam ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เข้ามาในป่านะคะ มาท่องเที่ยวป่าเห็ดนะคะ เก็บเห็ดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมนะคะ ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และช่วยกดดูโฆษณาให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ อืม ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะเพื่อนๆที่รู้สึกสนุกสนานนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในป่าคนเดียวเนาะ เดี๋ยวก็จะออกออกจากป่าแล้วค่ะ เพราะคนตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็คงจะอยู่ต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันถ้าเย็นแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ เพราะว่าประเทศสวีเดนก็มีทั้ง Älg กวางใหญ่ Björn นะก็คือหมีนะคะ และช่วงนี้หมีก็เป็นหมีที่ตกลูกอ่อนนะคะ แล้วก็กวางใหญ่ก็ตกลูกอ่อนด้วยนะคะ คุณนกก็เลยต้องระวังนะคะ ระวังนิดนึง ก็เนาะสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ <laughs> ก็พูดคุยกันเนาะ ก็ได้เวลาแล้วค่ะที่จะออกไปนะคะ ออกไปที่นอกป่านะคะ แต่คุณนกก็ไม่ทราบว่าคุณนกจะไปสำรวจป่าแห่งใหม่อีกหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณนกพูดผิดพลาดนะคะ ใช้สำนวนที่มันไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ